บ้านฟิวคือบ้านใหญ่เว้ยฮัลโหล
อย่าให้พีเตอร์เป็นฆาตกร
แม่งต้องมาบ้านใหญ่แน่เลยว่ะ
โอ้โห เกิดที่โล่งมาก
เออ นี่นี่นี่ map อะไรเลย map แคมป์เหรอพี่
แบบปิกนิก
อ๋อปิกนิกอ๋อรู้แล้ว
ขอบคุณ follow นะครับ
แบบฟรีอยู่บ้านใหญ่อะ
รู้แล้ว
อืม
โอเคนี้เป็นจุดแยก
หัวถุงเพื่อความปลอดภัย
เฮ้ยไฟดับอีกแล้วอะ
มันตีไฟกลางอีกแล้วมันมันรู้ได้ไงเนี่ย
เออ
ผมว่า
เอาทำไมตรงพี่ไม่ดับวะ
มัน ทำไมมันช่ำจังวะ
ผม ผมว่ามันต้องไปดูคลิปฝรั่งที่มันทำไอ้นี่นั่นเลยแบบ how to play Jason อะไรเงี้ย
มาถึงมาถึงก็แบบว่านี่เลยอะว้าไปตรงตรงไฟอะแล้วก็รอดเลย
เออ ตรงไฟกลางแล้วก็ไอ้นี่อ่ะ เปิดไฟด้วยตรงนี้ต้องเปิดไฟเลยอ่ะ
เสียวิสัยทัศน์นะเว้ยบอกเลย
โอเค ผมมีนี่ละ มีวอกกี้ทอกกี้แล้ว
ได้ยามาว่ะ
ฝันดีนะคะใครไปนอนแล้วฝันดีนะคะ
สบาย
อันนี้สี่ต้องตรงไปทางนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะตรงไปบ้านตรงกลางพี่
ไหนนะ
บ้านกลางอ่ะ
โอ้ถ้าไม่ปิดประตูนี้ไม่ได้ยานะเนี่ยบอกเลย แต่วันนี้โอเคแล้วผมรอดไปกี่ตาแล้วไม่รู้อะ สองตาปะ
ไฮ
เฮ้ยใครอะ
อะไรวะ ทักแล้วก็ไม่ตอบไม่เข้าใจจริงพวกเกาหลี
มึงเป็นใครอะเพื่อน
แถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ตอนตอนนี้อยู่ไหนกันพี่
ขอบคุณ follow นะครับ
มีใครอยู่บ้านใหญ่ไหม
พี่พี่พี่อยู่กับคนชื่ออาซาอะไรทุกอย่าง
โอเค
ไฟมายังไฟมายังบ้านใหญ่
ไม่ไม่ไม่ยังไม่มาเลย
มันต้องไปซ่อมตรงไหนเนี่ยตัวผมมาซ่อมได้อยู่
อืม เพิ่งมาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม
เออมันไปตีบ้านไหนอะอยากจะรู้จังเลย
บ้านข้างๆพี่น่ะ
อ๋อพี่แจ็คมาแล้ว
เปิดไว้ดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว
มันอยู่ข้างๆเราเอง
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูชั้นบนก่อน
ครับพี่
บางทีของอยู่ชั้นบนนะ
พี่เก็บพวกปืนในปืนไรเฟิลอะ
เปิดไรเฟิลอะไรวะเดี๋ยว
มันบิงมาแล้วนะ
ลูกซองเหรอเพื่อนเอาเพื่อนเอาไปแล้ว
ลูกซองครับ เพื่อนเอาไปแล้ว
เหรอ
เฮ้ย มาเบสบอล
เบสบอลพี่อยู่ตรงพื้นอ่ะ พอดีพี่เก็บแท็บแทนเบสบอลไง
มืดมากครับผม เฮ้ย ได้วอกกี้ทอกกี้ เซ็ตแท็บอย่างชำนาญ
โหไม่มีอะไรเลยว่ะชั้นบนเฮ้ยมีมีแต่โทรศัพท์ต้องเอาฟิลมาก่อนนะ โอ้ยมันฟังอะ ปาเตอร์เราไปด้วยกัน พี่เอาปืน flare มานะจะให้พี่เอามาเฮ้ยเฮ้ย เตอร์มันมา
เฮ้ย กดผิด ขอโทษ
พี่มันอยู่ไหน
ไม่รู้แต่ สัญญาณซ่ามาเมื่อกี้
นี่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 ผมรู้ผมรู้
สัญญาณซ่ามันคือนี่เว้ยมันพอร์ตไงโอ้ยาสองอันแล้ว
เพื่อนโดน
มีใครได้อะไรแล้วบ้าง
แจ็คยังไม่ได้ส่วนประกอบอะไรสักอย่างเลยตอนนี้
ก็ใส่แบตเตอรี่แล้ว
โอเค
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างโอ้โห
รู้สึก ใช่ใช่ใช่มันมันมัน
ขาดคีย์
มันไปแล้วพี่
มันกด skill สามตามเพื่อนไปนะรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วพี่
พุ่งไปเร็วเลย
ตอน
เตอร์อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่อยู่ข้างหลังพี่เนี่ย <laughs> ไปหาพี่เจก่อนดีกว่าพี่ไปหาพี่เจก่อน
โอเคปะ ไปไหนกันดีวะ เจเจอยู่ไหนครับ
รวมตัวกันก่อน
อยู่อะไรล็อกๆเนี่ยคำว่าล็อกอะในแผนที่
แฟดล็อกเหรอแฟดล็อกใช่ไหม
เออ
อืมโอเคลงไปข้างล่างเลยพี่ข้างล่างมีมีหนีด้วยเรือ
ปะปะเตอร์นำไป
ใครเจอใบพัดพี่
บ้านตรงนี้เคลียร์ยังอะซ้ายเนี่ย
ผมรู้พีเตอร์หายไปเปิดโปรมา
เปิดโปร
อะไรล่ะ บ้า
อยู่ตรงบ้านหลังเดียวๆนะ
กำลังไปไม่ต้องห่วงเองอยู่ตรงนั้นคนเดียวเจ
ใช่ไง รู้แล้ว
มันน่าจะไล่ ไล่เพื่อนอยู่ โหแล้วแม่งทำลายไฟแบบมันรู้ได้ไงมันรู้จุดอะ
ต้องเราต้องหาบ้านที่บ้านไหนพี่บ้านไหนที่มันมาตีอ่ะ ผมกำลังหา
จะเป็นตู้แดงๆเสียอยู่
ไม่รู้อ่ะเราต้องหาอีกที
อ่า
แต่ค่าเล่น killer ข้าก็ข้าก็เห็นนะเป็นรูปเป็นรูปสายฟ้า สองหลังอะจะมีสอง
เออนั่นแหละ
เฮ้ยนี่เปล่าวะแป๊บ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 
หลังอะ ไหนเตอร์ ซ่อมดิเออซ่อมเลย
เออซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่ ตัวเตอร์น่าจะซ่อมเก่งอยู่ ตัวพี่ดีแต่ลีลา
เรียบร้อย
ทำไมเค้กมันว่างเปล่าโอเคไฟมาแล้วครับ
ดี ดีแต่ส่วนเอวอะตัวพี่
<laughs>
เอวพี่ดีมาก
ใช่พี่ ซ่อมไฟแล้วเรียบร้อย
บ้านหลังนี้ไม่มีหับเลยเลยวะ
พี่อยากให้แบบมันสมจริงอะคือแบบหันซ้ายหันขวาแล้วแบบก้นเด้งอะ
อ๋อ
แก้มก้น
อ๋อไอเด็กอันนี้ก็ไม่ค่อยเด้งไงพี่
อะไรประมาณนั้น ไม่เด้งเลย
เฮ้ยมาแล้วพี่เห็นข้างหน้าปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมันมัน warp อะไรของมันไหมเนี่ย
ไม่รู้
มัน
แล้วเพื่อน
มันก็อยู่
เอาใครอ่ะ
ก็โจะอยู่
มันอยู่ตรงข้างถนนเจข้างๆแฟลตล็อก
เออ
เอ
ว่า
พี่แล้วพี่หาพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะใบใบบงใบพัดเจอไหม
นี่ไงเจอยู่หน้าเรามั้งไง
ยัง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 ไม่เจออะไรเลย
เจอน้ำมันหน่อย เออ สงสัยต้องลองหาอีกทีพี่
ใกล้เคลียร์ยังบ้านหลังนี้ใกล้เคลียร์ยัง
ใกล้แล้วมาเอายาดิใครไม่มียา
ผม
เข้าไปเลยแจ็คมีละ
อ่ะ โอเคพี่
ในห้องน้ำอ่ะ
ยาขาวๆนั่นคุณ
โอเค โอเคต่อไปจะเป็นบ้าน
<laughs>
เคลียร์แล้วปะไปด้วยกันดีกว่า
บ้านกลางแมป
ครับพี่ ต้องเราต้อง
บ้านหลังนี้เอายัง
ถ้าถ้าเกิดใครมีฟิวอะ Hey anyone can you hear me
จากนั้นค่าฟาร์มมาแล้วมั้งแจ็ค
เออหน้าต่างเปิดแล้วนะ
เออค่าฟาร์ม มาแล้ว
Who's got the feel
ต้องการฟิล
แต่แต่คือบ้านบ้านกลางอ่ะบ้านกลางอ่ะใช้ฟิวซ่อมได้พี่ใช้ฟิวซ่อมแล้วโทรได้
บ้านใหญ่เหรอ
เออบ้านใหญ่อ่ะถูกแล้วพี่ อื
อาจจะต้องฟาร์มซ้ำ
เฮ้ย โหแล้วตรงบ้านใหญ่สี่ห้าหลังนะฟาร์มยัง
เฮ้ยมันอยู่ด้านนู้นมันไล่อยู่
เพื่อนอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ใช่ใกล้ๆกันเลยพี่
หายแล้วมึงค่อยย่องดิ มันวิ่งไปนู่นแล้ว
พี่พี่แจ็ค
ว่า
นี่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 เนี่ยมันวิ่งไปนู่นแล้วแต่ปัญหาคือเราเราต้องหามัน
อันนี้บ้านทอมมี่นี่
เฮ้ยพี่ไอคนที่ถือแบตมันตายแล้วนี่หว่า อ๋อเหลือแค่คีย์พี่หากุญแจเจอนี่ก็ออกได้เลยพี่
เออว่ะมันใส่แล้วเนี่ย
ใช่ใส่มาแล้ว
ไปดูที่รถป่ะมันจะ
โอ้ my
drop key ไว้ตรงรถ
เออว่ะ
อาจจะ
ต้องต้องไปด้วยกันพี่
ตายในตัวมันนะ
เฮ้ยมามาแล้วพี่มาแล้วมันไล่เพื่อนอยู่ตรงนู้น
แล้วหลังเนี้ยฟาร์มยังวะฟาร์มแล้วเหรอ
มันเข้าไปอีกรอบก็ได้จริงๆอะ
เออ เผื่อฟาร์มผ้าขาวขาวขุ่น
บ้านมีไม่เกินสิบห้าหลังอะเมื่อกี้เมื่อกี้เปิดแมปนับอยู่เจ
ใช้น้ำปลาใส่ ขี้ เฮ้ยไม่รู้ครับ อาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
บ้านมีสิบสิบห้าหลังอะไม่เกินเนี้ย
ไม้เบสบอลก็มา สิบห้าหลังเหรอฟาร์มหมดแล้วว่ะ
เออ โล่งๆกว่าหลังนี้
อ๋อผมฟาร์มเองนะ
เที่ยงเนี่ยเฮียทีมงานเราอะ
มันมันหลงจริงๆนะ <laughs> จำ
<laughs>
เฮ้ยไม่มันมามันมามามันไล่เพื่อนสองคนนั้นอยู่
ใช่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 
จังหวะนี้เราต้องโกยเกว่ะ
โกย
ลองวิ่งไปดูที่รถก่อนหน่อยอ่ะ
พี่พี่เสียงมาละเสียงมาละโอเควิ่งไปดูที่รถก่อนพี่
เฮ้ยหลังหลังนี้หลังหน้าต่างปิด
อุ้ย
โอ้ยปามีดเฮ้ยมันเห็นเปล่าวะ
มีการเล่นเล่นมีด
เฮ้ยมันเห็นผมวะไม่ไม่มันไล่คนอื่นอยู่
แม่งเล่นของคม
มันเพื่อนสองคนนั้นมันอยู่ด้วยกัน
ใช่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 มันไล่คนอื่นอยู่พี่
สนามนี้มีเรือด้วยใช่ไหมก็ต้องมีใบพัด
อันนี้ก็น่าจะฟาร์มแล้วพี่ ผมเอง
เปิดหน้าต่างออกไปเจ๊
แต่พี่ set trap ก่อนไหมว่าผมผมเอง
ใครยังไม่ได้แต้มเซตแท็บบ้างอ่ะ ไปดิเซ็ตไปดิ
ที่ได้ละเดี๋ยววิ่งไปดูที่รถให้แล้วกันนะว่ามีดอกกุญแจหรือเปล่า
ครับพี่มาละมาละมาละเพื่อนย้ายมาบ้านนี้
ไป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  ไม่กุญแจก็อาจจะอยู่เพื่อนนะ
ใช่ ผมว่ากุญแจอยู่กับเพื่อนแน่เลย
นี่ไงนี่ไง โอ้มันวางแถบไว้ว่ะ
เจอกุญแจแล้วใช่ไหมพี่
มันแก้ได้นะเจจริงๆแล้วอ่ะ
อย่างแกล้งไง
ไม่รู้กูเคยเห็นคนแก้ได้อ่ะหรือเป็น skill เฉพาะตัวมั้ง
กูก็เคยเห็นต้องใส่ perk มาหรือเปล่า
ฮะ
มียาว่ะ
นี่ไงเจต้องกดนั่งยองก่อนถึงจะแก้ได้
โอ
ใช่เหรอ
รู้แล้วเออ
้
รู้เลยลองเมื่อกี้ลองกดดูเรียบร้อยเจ
ไปไปไปพี่ไปไปไป
ไม่มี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 กุญแจ
ไดอาน่าฉลาดมากอ่ะ
หลังนี้ป่าวะ
ทำไมเก็บไม่ได้อ่ะยา
เฮ้ยแก้แก้ได้ด้วยเหรอโอ้โหจ้าบอ่ะ
กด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  control นั่งยองก่อนแล้วค่อยแก้นะโอเคเปล่า
โอเคโอเคได้พี่จำไว้เลย
จำไว้เลยโอเค
โอ้ยอย่างงี้ถ้าเกิดบ้านไหนที่ set trap ไปก็
ใช่ กดได้
โอมมียาหนึ่งขวด
แอปแอร์แอปแอร์มันเสียแท็บฟรี
มียาหนึ่งขวด
นะ
ในห้องน้ำในห้องน้ำ
โอเคค่ะ
อืมตรงนี้ก็ค้นหมดแล้วพี่
คีย์อยู่ไหน
Hey do you have key man
ไอ้นี่
Do you have any key?
แต่ตอนนี้พี่ยังไม่รู้ว่ากดปุ่มช่วยเพื่อนกดไงพ่นย้ายเพื่อนนะมันน่าจะได้แต้มด้วยนะพี่ว่า
โอเค มันมันบอก I don't have พี่
เหรอ
เออ
ไม่มีใช่ไหม
แต่เสียงไม้แต่เสียงไม้นี่ Transformer มาก
หาย
พี่เจลองดูบ้านนู้นนี่เผื่อจะมี
เฮ้ยแบบนี้ไม่ฟาร์ม
โอเค โอเค พี่จัดเลย
ตรงไหน
ไม่มีใครล็อกเลย
หัวได้แน่นอน
โอเค
ได้แน่นอน มาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
What the fuck man
ไอสัตว์บอกไม่มีไม่ใช่เหรอวะ
What the fuck?
แจ๊คเฮ้ยกายกาย
เฮ้ยมันบอกไม่มีแต่มันมันมีอ่ะดูขับรถดิดูแล้วดูขับรถดิ
เฮ้ยเวทมีเวทมี friend my friend
พี่พี่แจ็คมาเร็ว
ขึ้นเร็ว
เรียบร้อยรีบเร็วเร็ว
หรือว่าไงสัตว์
เจ๊ขับแทนมันเจ๊
ขับเลยขับเลยพี่เจขับเลยพี่เจขับเลยพี่เจ
แล้ว เฮ้ยขึ้นขึ้นไม่ได้
เอ้า ไม่ได้ เอ้า
เฮ้ยกูว่าว
โอเค
ไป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 ขึ้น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 
มามามาพี่โอ้โห
เตอร์ขึ้นเร็วเร็ว
เตอร์เตอร์เตอร์ขับเตอร์ขับเตอร์
เตอร์
Come on come on
ชนเลยเตอร์
ชนเพื่อนตายน่ะ
ชนดิ
เฮ้ยเพื่อนช่วยกันว่ะ
อุ้ย ช่วยได้ป่ะ
ไม่แต่น้องแปมสวัสดีครับทำไมยิงไม่โดนวะเมื่อกี้ โคตรว่าวไอ้ห่า
ถ้ายิงโดนนะเว้ยทำไมไม่ปล่อยวะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเพื่อนมาคนนึงเตอร์
โอเค มามามาเข้ามาแล้ว quickly quickly quickly
ครับครับ ครับครับครับ
quickly
Quick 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 come on come on
อ้าว
What the hell man?
now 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 go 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 go
เตอร์เตอร์อยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยตรงวงกลมนี่โคตรเกลียดเลยว่ะ
โอ้พี่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่รอเพื่อนนี่ก็ เฮ้ย
ไปนานแล้ว
เออ
แม่งวนเป็นโดนัทเลยอะ
เวลาใช้
มา
โคตรเกลียดเลยตรงวงกลมเนี่ย
ดูหน้าคนขับนะ
อยู่ข้างหน้าพี่
ทิ้งไปหลังเปล่า
มามาอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเรา
หรืออยู่ข้างหน้าอยู่ หน้าเตอร์เหมือนคนขับแท็กซี่เลย
พีเตอร์เกียร์อา
วนวงกลมอ่ะตรงเนี้ย
ใช่
อุ้ย
เฮ้ยถอยไปอีกห้ามชนนั่นแหละ
โอเค ขวาเลย
สวยสวย
ถอยถอยออกถอยออก
เอาวะล่ะ เตอร์เกียร์อาร์นะมึง ในตำนานในตำนาน
หลังด้วยลึกหลังด้วย
ผู้บุกเบิก
เอาดิ ขวาซ้ายได้หมด
ต้องขวาต้องขวา
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่เตอร์
เตอร์เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ซ้ายเลยซ้ายเลยตรงตรงตรง
what what the
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
ทำได้ไงวะ เอาว่ะโคตรผิว
เออ
เอาดิเอาดิ
มันมาแล้วพี่คงไม่ทันแล้วคงไม่ทันแล้ว
ทันทันทันเชื่อพี่มันมันว่าวมันว่าวเชื่อพี่
ทันทันทัน
เออ
น้องปุ๊กขอบคุณหนึ่งร้อย bit
เตอร์เกียร์อา
เตอร์โอ้จริงอะไรจริง
ยืนนิ่งแล้วยืนนิ่งแล้ว เตอร์เตอร์เดินหน้าเดินหน้าเตอร์หลังเขา
เดินหน้าเตอร์ต้องเดินหน้าเตอร์เตอร์ต้องเดินหน้า เออนั่นแหละ ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆขอบคุณขอบคุณมากครับ
เออ เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
ไปดูมันขับดิล้อป่าว่ะเอาดิ
เฮ้ยเราเข้าถนนใหญ่ไปเลยเตอร์
สุดยอดอ่ะ
นี่แหละพี่
โคตรชำนาญทางอะเจโคตรข้ามวอร์ดอะ
อีกซ้ายเลย ซ้ายเออ
<laughs> ทำไมข้ามวอร์ดจังวะเตอร์
เออมาดิเว้ย
เหี้ยขับรถไว้ใจเตอร์ โคตรช่ำอ่ะขับลัดเขาก็มา
มาดิ มาดิน้อง
โอ้ my god อย่างเข้ม
Yeah man we can do this
อย่า
I got this man
โคตรช่ำ
我日你哥！
ตัวนี้ช่ำจริง very cool
我日你！
Very very good
ไม่งงเจสันคงงงเลยว่าขับไปไหนวะ
งงดิ
Mommy
เรียนจริงไวเตอร์
But it's time to come home now.
这这人移动速度太慢了，没。